สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง ขณะนี้เวลา 6 นาฬิกาตรงนะคะ 6 โมงเช้าอรุณสวัสดิ์นะคะ ทุกคนทุกท่านเลย ขณะนี้ หนูกับเสี่ยตั้มอยู่ที่ป่ายางนะคะ พระอาทิตย์นะคะ ชมพระอาทิตย์เช้าด้วยกันนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยค่ะ ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆนะคะ หนาวนะคะ อากาศเย็น หนูหนาวมากเลยนะตอนนี้พี่น้องค่ะ ก็กรีดยาง เมื่อคืนมาลงยางตอนตีหนึ่งนะคะ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งสี่สิบ มาถึงป่ายางนะคะ ลงกรีดตอนตีหนึ่งสี่สิบนาทีนะคะ ก็เสร็จประมาณ เกือบตีห้า 6 โมงเช้านะคะ ก็หยอดน้ำกรด ก็บรรยากาศ จุดนี้จะเป็น โฟกัสที่ดวงอาทิตย์เลยนะคะ ก็ ด้านข้างนะคะ นี่ บรรยากาศเช้าๆนะคะของเรา บรรยากาศเช้าๆ ต้นยางที่เขียวขจี ก็ใส่ปุ๋ยไปนะคะ สงสัยปุ๋ยหนีหมดแล้วแหละ แต่ว่ายางก็ นี่นะคะ จะให้ดูตอนนี้ นะ ดูดวงอาทิตย์เสร็จแล้วมาดูจุดนี้เลย สวยงามมากนะคะ เป็นสีเหลืองทอง สวยอร่ามมากเลยนะคะ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่ดวงอาทิตย์ส่องผ่าน เพราะว่าป่ายางอีกป่าหนึ่งเขาตัดนะคะ ป่าบน เขาตัด เนี่ย แสงอาทิตย์นะคะ ยามเช้าทอแสงใส่ กับต้นยางนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ แล้วบรรยากาศบอกได้เลยนะคะ วิวหลักล้าน อากาศก็หลักล้านเลยนะคะนี่ อากาศเย็นสบายนะคะ โล่งปอดมาก หายใจสะดวก ไม่ต้องปิดแมสนะคะ อากาศเย็นสบายมากค่ะ นี่แสง เช้านะคะ ทอแสง สะท้อนกับต้นยางนะคะ เป็นภาพบรรยากาศ ของธรรมชาตินะคะ เป็นวิวของธรรมชาติที่สวยงามจริงๆ เอา คนตันวิวมาแล้วนะคะ ผู้ชายคนนั้นมาจากไหนก็ไม่รู้ มาจากป่าดงดิบที่ไหนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
มา จะพาไปหยอดน้ำกรดครับพี่น้อง
จะพาไปหยอดน้ำกรดแล้วนะคะ เพราะว่าเรากรีดไปแล้ว
มา
เมื่อคืน แต่ก็ไม่รู้ออกดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือกรีดลง
ยังไม่ออกวันไหนดอกพี่น้อง
หรือกรีดลงถ้วยยางหรือเปล่าก็ไม่รู้
ยังไม่ออกหรอกครับเพราะว่ายังเปิดหน้าใหม่นะครับ
เปิดหน้าใหม่ก็
มา เอาหยอดน้ำกรด
โอ้ย ง่วงนอน <laughs> ง่วงนอน <laughs> เอ้าออกอยู่ตัวพี่น้อง
โอ้ ออกอยู่ดินี่ ออกอยู่ เปิดใหม่ครับเปิดใหม่
เปิดใหม่นะคะ
วันนี้เหรอครับ
บางต้นก็คงจะออกดีอยู่บางต้นก็คงจะยังไม่ออกเท่าไหร่นะคะ
ตอนไหนที่มันออกดีแสดงว่ามันโดน
ก็คงจะเป็น
ข้าวเกรียน
ตัวไหนที่มันออกดีสงสัยเอาแกนมันมานะคะ อันนี้ต้นใหญ่โอ้ต้นใหญ่ก็ออกอยู่นะ
ดวงอาทิตย์เหลื่อมตาเลยมั้ยเนาะ
ดวงอาทิตย์ เสียตั้มว่าดวงอาทิตย์เหลื่อมตา นี่นะคะ แสงแดดทอตอนเช้าพอดีเลยแสงแดดส่องมาพอดีเลยต้นป่ายางป่านี้เขาตัดป่ายางนะคะก็เลยแสงอาทิตย์ก็เลยสาดส่องเข้ามาที่ป่ายางหนูพอดีพอดีเลย เป็นภาพบรรยากาศที่สวยแล้วก็หนาว <laughs> หนาวจริงๆนะคะเสี่ยตั้มบอกหนูเป็นบ้าหรือเปล่าหนาวเขาบอกว่าเขาไม่หนาวแต่หนูหนาวหรือว่าหนูไม่ได้ หนูมาเจออากาศ แต่หนาวอยู่นะคะเย็นอากาศดีอยู่แต่เสี่ยตั้มเขาไม่หนาว แต่หนูหนาว สวยนะคะเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราตามเสี่ยตั้มไปดูเสี่ยตั้มจะหยอดน้ำกรดให้ดูนะคะ นี่นะคะวิวทิวทัศน์ ทิวเขาใหญ่ นะคะเป็นต้นยางพาราและต้นยูคาลิปตัสนะคะตรงนู้น เดี๋ยวเราตามไปดูเสี่ยตั้มกันจ้ะ นี่นะคะ
ยังไม่เยอะครับเพราะว่า
ยังไม่เยอะ เพราะว่า
กำลังเปิดหน้า
ยางเพิ่งเปิดนะคะก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ บางต้นก็จะมีต้นไหนที่สมบูรณ์หน่อยก็จะเยอะอยู่
ต้นนี้ลงดินหมดแล้วครับ
ต้นนี้ลงดินหมดแล้วนะคะ ต้องไปค้นที่ดินหรือเปล่า <laughs> นู่น เสี่ยตั้มกรีดนะคะลงดินหมดแล้วว่าสัน
ลงดินหมดเลยพี่น้อง
เหียทิมหมดแล้ว
อ่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะ
พอได้
ที่บางคนบางท่านก็อาจจะไม่รู้เนาะ ว่าเขาทำกันยังไงนะคะ บางท่านก็ไม่เคยเห็น ก็เรามากรีดส่วนใหญ่นะคะ กรีดยางนี้จะ มากรีดช่วงประมาณ
มา
ก็แล้วแต่นะคะ
โอ้โห
ก็แล้วแต่บางคนบางท่านนี่ บางคนบางท่านก็มากรีดช่วง ถ้ายางเยอะก็มาแต่หัวค่ำ ถ้ายางน้อยก็ มาช่วง
ต้นมันได้หลาย
ใกล้จะสว่างนะคะต้นนี้ได้เยอะ เป็นบางต้นนะคะบางต้นก็ได้เยอะ
กำลังเริ่มออกครับ
ยางก็กำลังจะเริ่มออกเพราะว่า เราก็มาเปิดหน้ามันไว้แล้ว นะคะ อุ้ยหนาวแท้ หนูหนาวมากนะคะนี่ บางต้นก็ออกได้เยอะอยู่
จังสีคือเลยเนาะ
นี่ ต้นนี้
กำลังเริ่มออก
ได้เยอะอยู่ค่ะ กำลังจะเริ่มออกนะคะ บางต้นก็ได้น้อย นี่ต้นนี้ได้น้อย ก็พอได้
มืออื่นมันจะได้หลาย
ซื้อนมลูกนะคะนี่
มืออื่นมันจะได้หลายอยู่มืออื่น
พรุ่งนี้เนี่ยน่าจะ
กำลังเริ่มไหล
ออกค่ะ พรุ่งนี้น่าจะออกดีอยู่
อ่ะ ยอดไม่เห็นได้ไปตอนนี้
ค่ะ เอาไงคะ
เนี่ย เจอบ้าง
ยังค่ะ
มาได้ถือนี่ไป
นี่นะคะ ในอุปกรณ์ขอดูอุปกรณ์หน่อยค่ะ อันนี้ก็คือ น้ำกรดนะคะ นี่ก็คือน้ำกรดนะคะ ไม่ใช่ 100% นะคะ เราผสมน้ำแล้ว แล้วก็อันนั้นไม้คนยางนะคะ แล้วอันนี้ก็คนยาง <laughs> มนุษย์คนยางนะคะ
คนล้วน พกพ่อห้อยงูพี่น้องห้อยงู
คนที่บ่นเก่งที่สุดนะคะนี่
ห้อยงู
วันนั้นมาเจออะไรนะ
งูไง
เจอไม่เจองู ไม่ได้เจอตัวงู เจอแต่ ทางมันไป พอดีฝนตกใหม่ๆนะคะ ฝนตกใหม่ๆ
นี่
แล้วเขาเลื้อยมานี่เลย มาไอ้ตรงดินตรงนี้นะพี่น้อง อู้ เนี่ย หน้าอกเท่า3นิ้วหนูอะ ดูอะ มือ ดูมือหนูอะ หนูจะหนาวแค่ไหนอะ หนู ขนลุกเลย หนาว อากาศเย็นมาก ค่ะ ก็ นี่นะคะ อาชีพของเราอีกหนึ่งอาชีพ ก็ขอบคุณนะคะ ที่อยู่เป็นกำลังใจให้เราทั้งพี่ๆแอดมินทุกคนทุกท่าน แล้วก็
พี่หน่อยก็พิมพ์ไว้เพิ่นบอกว่า
ศรัทธา เอ้ย และขออภัยค่ะ แล้วก็พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ติดตามตั้มดั้มซิ่งมาโดยตลอด ก็สำหรับคลิปนี้พามาชมอีกหนึ่งอาชีพ
ตรงนี้ก็ไลฟ์
อีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ของพี่น้องหลายๆคนสำหรับการมองหาอาชีพนะคะ กับการมองหาอาชีพ ค่ะ กับการมองหาอีกหนึ่งอาชีพ ก็เป็นทางเลือกอีกหนึ่งอาชีพนะคะสำหรับ คนที่อยากมาอยู่บ้านเนาะ มาอยู่บ้านแล้วก็มาอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับอากาศ แล้วก็ชอบความสงบ
อากาศดีพี่น้องอากาศดีนะครับ
ชอบความสงบนะคะอันนี้เราชอบแบบนี้นะคะ
วิวงาม
เราก็ ไม่ชอบวุ่นวายเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมที่ YouTube ตั้มดั้มซิ่ง อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook Live ตั้มดั้มซิ่งนะคะ แล้วก็ช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจนีด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกคนทุกท่าน
สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ
บ๊ายบายจ้า